สวัสดีค่ะ กวางจาก Pordipor Yoga นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Ultimate Flow ค่ะ คอร์สนี้นะคะออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการต่อยอดการฝึกโยคะ ก็จะเป็นคลาสระดับกลางตอนต้นจนถึงกลางตอนปลาย ก็คือจะไม่ได้ง่ายจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนถึงกับฝึกตามไม่ได้นะคะ มีความท้าทายระดับหนึ่งเพื่อที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย ช่วยกระชับสัดส่วน แล้วก็ปรับบุคลิกของเราให้ดูดีขึ้น โดยในคอร์สนี้นะคะก็จะมีคลาสให้เลือกฝึกทั้งหมด 10 คลาส ความยาวคลาสละประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ใน 10 คลาสนี้ก็จะมีทั้งคลาสที่หนักและก็ท้าทาย เพื่อที่จะสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย แล้วก็เปิดยืดร่างกายในส่วนต่างๆที่สำคัญ รวมถึงก็จะมีคลาสที่เป็นคลาสระดับกลาง ให้เราได้เลือกฝึกในทุกๆวันด้วยค่ะ โดยในแต่ละคลาสนะคะก็จะมีเป้าหมายการฝึกที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นวันที่เรารู้สึกอ่อนล้าอยากฝึกอะไรที่ช่วยเติมพลังให้กับเรา หรือวันที่เรารู้สึกแข็งแรงพลังเยอะนะคะ อยากออกกำลังกายสนุกๆ ก็รับรองว่ามีคลาสให้เลือกฝึกสำหรับทุกช่วงอารมณ์แน่นอนค่ะ คอร์ส Ultimate Flow นี้นะคะก็จะเป็นคลาสโยคะที่สนุก และกวางเชื่อว่าจะเป็นคลาสโยคะแบบที่คุณไม่เคยฝึกมาก่อน มาฝึกโยคะด้วยกันกับกวางในคอร์ส Ultimate Flow นะคะ